สวัสดีครับผมยุทธยีราฟแคระ วันนี้มีของเล่นใหม่นะครับผม สั่งของมาจาก Lazada ครับ นี่ครับ แกะดูกันเลยครับว่าข้างในจะเป็นอะไรนะครับ ดูข้างในว่าจะเป็นอะไรนะครับ สั่งมาจาก Lazada ครับ มาส่งวันนี้ครับ สั่งสองวันสามวันแล้วครับ เป็นอะไรครับ นี่ครับ เป็นปลาซิวยางครับ นี่ครับ แปดตัวครับผม สองชุด มาดูกันครับ นี่ครับปลาซิวยาง เดี๋ยวไปลองตกกันดูครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปตกดูครับ ครับ เดี๋ยวไปลองตกดูครับ ว่าจะมีตัวกินหรือเปล่านะครับ ปลาซิวยางของเรา นี่ครับ ไม่รู้จะ action ดีหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าสั่งมาจะเหมือนของน้าๆคนอื่นหรือเปล่านะครับ เห็นคนอื่นมันไม่ใช่แบบนี้นะ คนอื่นนะสั่งแบบนี้เนี่ยเขาตกกันแบบนี้ครับ แต่นี่มันคนละแบบกันเลยครับ ปลาซิวคนละแบบ อันนี้มันไม่ใช่ปลาซิวนะครับ มันเขาสั่งกันแบบนี้ครับผม นี่ครับปลาซิวยางครับ เดี๋ยวเราไปตกดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะกัดหรือเปล่านะครับปลาซิวยางเนี่ยเนี่ย เหมือนของจริงหรือเปล่านะ ไปครับ ไปดูกันครับ นี่ครับ เจ้าปลาซิวยาง เดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้หรือเปล่า เปลี่ยนเป็นเป็นซิวยางครับ ลองดูปลาซิวยางดูบ้างครับ นี่ครับตัวเบ็ด ลองดูครับว่า จะมีตัวไหมครับ ปลาซิวยางครับ ใช้ตะกั่วครับผม ลองดูครับ นี่ครับหมาย หมายแม่น้ำเลยครับ ปล่อยให้เหยื่อมันจมก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยกระตุก วันนี้ก็มาลองเทสปลาซิวยางนะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับวันนี้
ครับ ปลาซิวยางครับ เดี๋ยวเราไปตกดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะกัดหรือเปล่าครับ
เมื่อได้ของเล่นใหม่ครับก็ต้องลองมาลองดูครับว่า
ปลาซิวยาง ของจริงหรือเปล่าครับ
จะได้ตัวไหม เห็นเขาตกกันได้นะครับก็เลยลองดู ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ติดอะไรครับ เรียบร้อยแล้วครับ ติดกิ่งไม้ครับผม
ติดนี่ไงวะ เราก็นึกว่าปลา โอ้โห ติดตะข่ายครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาเทสปลายางนะครับ ก็ไม่ได้ตัวนะครับ วันนี้ก็เทสปลายางเฉยนะครับ นี่ครับปลายางสั่งจาก Lazada นะครับ สวัสดีครับ